안녕하세요 สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง OMK KPOP นะครับ ช่องที่จะมาอัปเดตเรื่องราวของวงการ k-pop ให้ทุกคนได้ติดตามกันสำหรับในคลิปนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของ Lisa กับกระเป๋า Hermes นั่นเองนะครับ ที่เพิ่งลงไปใน ไอ จี Story วันนี้ก็กระหึ่มไปทั่วโลกเลยนะครับเขย่าวงการกระเป๋าวงการแฟชั่นกันรัวๆ ในตอนนี้นะครับแฟนๆแชร์กันให้เพียบเลยว่ากระเป๋าใบที่ Lisa สะพายใน ไอ จี Story นั้นไม่ใช่ว่าใครเนี่ยจะซื้อก็ได้ต่อให้จะแบบว่าซื้อของ Hermes มากี่ใบกี่ใบแล้วก็ตาม จะต้องเป็น VVIP เท่านั้นถึงจะสามารถสั่งซื้อนะครับกระเป๋าสีนี้ได้มันเป็นกระเป๋าสี two-tone ซึ่งจะต้องสั่งทำนะครับเป็นการ custom พิเศษ โดยสีนี้จะเป็นอีกเฉดสีหนึ่งนะครับที่ไม่ได้มีวางขายในเว็บออนไลน์ หรือว่าไม่ให้ใครเนี่ยซื้อได้ง่ายๆ ต้องสั่งทำพิเศษเท่านั้นเป็นสี Pink Sakura and Noir นั่นเองนะครับสีพิเศษมากๆ สีดำแล้วก็ตัดกับสีชมพูนะครับมีความเป็น Blackpink ขั้นสุด Lisa ก็เลยสั่งทำมาแน่นอนนะครับว่านี่คือ Lisa Boss LLOUD ของเรากับกระเป๋า Hermes ระดับ VVIP ราคาก็คือไม่ธรรมดาเลยนะครับทุกคนอยู่ที่ประมาณ สามหมื่นสี่พันห้าร้อย เหรียญหรือว่าประมาณ สี่หมื่น เหรียญทำนองนั้นนะครับตีเป็นเงินไทยเนี่ยก็ประมาณล้านเจ็ดถ้าตีเป็นกลมๆก็ล้านหกล้านเจ็ดไปโน่นเลย คือแบบราคาแรงมาก ไม่ใช่ใครจะซื้อได้ง่ายๆด้วยต้องเป็นระดับ VVIP ของ Hermes และ Lisa ของเราคือ VVIP of Hermes นะครับเมื่อพูดถึงกระเป๋าแล้วตอนนี้มีอีกหนึ่งเรื่องที่แฟนๆลุ้นกันนั่นก็คืองาน Paris Fashion Week นะครับเห็น Lisa เนี่ยลงเกี่ยวกับกระเป๋า Hermes ใน Story ไอ จี ก็เลยมีการพูดไปถึง Paris Fashion Week ว่า Lisa เนี่ยอาจจะเข้าร่วมงานแล้วก็ไปในฐานะของแบรนด์ Hermes หรือเปล่านะครับตารางของ Hermes เนี่ยคือวันที่ สอง เดือนมีนาคม ดังนั้นลุ้นกันได้เลยนะครับ Lisa อาจจะมา spoil ให้เราเนี่ยได้เตรียมตัวเตรียมความพร้อมกันไว้ก่อน เพราะว่าอะไรก็เกิดขึ้นได้ ตอนนี้ Lisa คือเหนือทุกสิ่งทุกอย่างมาแรงมาเหนือขั้นสุดเผลอๆเนี่ยอาจจะไปของ Hermes ก็ได้นะครับ จะเป็นการสร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ให้กับวงการแฟชั่นทั่วโลกเลยแค่ตอนนี้หนึ่ง Story ไอ จี ก็สะเทือนไปทั้งโลกแล้ว นี่ก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับ Lisa ที่เรานำมาแชร์ในคลิปนี้ ทุกคนคิดเห็นอย่างไรกันบ้างก็คอมเมนต์กันมานะครับ และกลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับ อันยอง